สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซอร์เจนโตโยต้า1988 นะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมคันนี้เลย คันนี้จะเป็น C-Cab นะคะเครื่อง 2.4 นะคะ Prerunner คันนี้นะคะ เราแต่งสไตล์ออฟโรดหน้าออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาไปชมกันว่าเรามีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Tacoma นะคะ แล้วก็มีไฟ4จุดตัวนี้เปิดใช้งานได้จริงตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวไฟตรงนี้จะติดนะคะ4จุด แล้วก็ตามด้วยตัวนี้สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นแผ่นกันกระแทกสีแดงนะคะ อันนี้แถมให้ลูกค้า ถัดมานะคะตัว ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสีข้างนี้จะทำขนาดใหญ่ เกินออกมานะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าตัว GR นะคะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ลูกค้า ถัดมาตัวล้อนะคะ ล้อตัวนี้เปลี่ยนลายแม็กให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ พร้อมกับตัวชุดปีกนกคันนี้นะคะ เราเสริมตัวชุดโช้ค Profender ไปให้ลูกค้าด้วยเพื่อทำให้ช่วงล่างในการขับขี่เนี่ยขับขี่ได้สนุกแล้วก็นิ่มมากขึ้นนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นมือจับประตูสีดำนะคะ พร้อมกับตัวที่ครอบมือนะคะ ตัวเบ้านะคะ เป็นลายคาร์บอน Kevlar นะคะ อันนี้ก็แต่งให้ เปลี่ยนตรงฝาถังน้ำมันตัวครอบ ไปด้วยนะคะ เป็นลายคาร์บอนเนาะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ roll bar roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar ทรงปืนนะคะ ตัวนี้แถมให้กับลูกค้า แล้วก็ถัดมา จะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กแบบมีไฟนะคะ อันนี้สวยมาก ตัวสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำให้นะคะ ตัวนี้นะคะเราแต่งเพิ่มเป็นชุดแต่ง ตัวฟอเรสต้านะคะ ให้เพิ่มนะคะ มันก็เลยอาจจะดูแปลกตาขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟอเรสต้าชุดแต่งฟอเรสต้า Mountain X นะคะ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะติดตั้งเพิ่ม ก็ทำให้ได้ เดี๋ยวลูกค้าชมรถเต็มๆเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหน คันนี้จะไปส่งบึงกาฬนะคะกำลังจะออกไปส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ เดินทางที่ 6 ชั่วโมงเนาะจากโคราชไปบึงกาฬ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เจนพาไปชมคันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชอบนะคะ สามารถติดต่อเจนได้ที่เบอร์โทรข้างล่างและ ID Line ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าแคปรูปแล้วก็ส่งมาได้เลยว่าเอาแต่งแบบนี้ เอาแบบนี้นะคะ เจนจัดให้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะยังแถมฟรีนะคะ เป็นตัวในส่วนของชุดแต่ง สไตล์โร้คออสเตรเลียให้นะคะ แต่หากลูกค้าอยากแต่งเพิ่มเหมือนคันนี้เป็นชุดแต่งForesta Mountain X เนี่ย จะต้องมีส่วนต่างเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแต่งแค่ในส่วนของตัวโร้คเนี่ยเราแถมฟรีจัดเต็มให้ทั้งคันนะคะ ไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนฝากลูกค้ากดติดตามแล้วก็รอชมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ